ขอความสุขสวัสดี จงบังเกิดมีแก่นักชมคลิป โดยทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ ต่อไปนี้ก็เป็น อี พี ที่ห้าสิบเจ็ด หรือตอนที่ห้าสิบเจ็ด จะตอนไหนๆ ก็มีแต่คุณงามความดี วันนี้ก็เป็นวันที่สอง ของการอัดคลิป ที่อยู่ใหม่ วัด หรือว่าสำนักสงฆ์ อินทราทรงธรรม ตั้งอยู่บ้านโนนสวน ตำบลมุงหวาย อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี รหัสไปรษณีย์เดี๋ยวค่อยฟังกัน ถ้าใครอยากส่งอะไรมา เพื่อจะ เป็นการ เกื้อ ประโยชน์ เกื้อกูล แก่สำนัก ไม่ใช่การเรี่ยราย แต่เป็นการบอกบุญ การเรี่ยราย คือการไปบอก ตามสถานที่ต่างๆ ก็ไม่แตกต่างกันกับการบอกบุญ การเรี่ยราย หรือ สมาธิ กับสติกับปัญญา แทบจะ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน หรือการบน กับการบอกกล่าว การขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่มันก็ไม่ชัดเจนทุกอย่าง การพูดอะไรที่คลุมเครือ ไม่ชัดเจน อาจทำให้คำพูดนั้นคลาดเคลื่อน ผู้รับฟังต่อไปเอาไปปฏิบัติ ก็จะคลาดเคลื่อน ในการ ประพฤติปฏิบัติ เช่นหลักธรรมคำสั่งสอนของพระศาสดา ให้ปฏิบัติตามมรรค มีองค์แปด ตั้งแต่สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ความคิดชอบ สัมมาวาจา มีวาจาชอบ สัมมากัมมันตะการกระทำชอบ สัมมาอาชีวะ อาชีพชอบ สัมมาวายามะ มีความเพียรพยายามชอบ จนมาถึงสัมมาสติ มีสติความระลึกชอบ จนมาถึงสัมมาสมาธิ มีสมาธิความตั้งมั่นชอบ นี่ต่างหากคือแนวทาง ที่จะก้าวไปสู่มรรคผลนิพพาน แต่พวกท่าน ก็พาญาติโยมแวะซ้ายแวะขวาอยู่ มันก็ทำให้เกิด มรรคผลได้ยาก พอแวะซ้ายแวะขวา ก็ไม่ยอมที่จะมาทางตรง หรือมัชฌิมาปฏิปทา คือทางสายกลาง ก็พากันไปทรมานตน ก็พากันไปย่อหย่อน แต่ไม่ปฏิบัติตามแนวทางสายกลาง ขอโอกาส <coughs> ความ ที่ เกิดความทุกข์ ในสันดานของมนุษย์ มีอยู่เกือบทุกคน แต่เมื่อพระองค์ ได้บัญญัติ พรหมวิหาร พรหม เราก็คิดถึง พระพรหมที่มีสีหน้า แต่ละหน้ามีความหมาย หน้าหนึ่งก็คือเมตตาคือความรัก หน้าที่สองคือความกรุณาความสงสาร ต่อสัตว์โลกที่มีความทุกข์ หน้าที่สามคือมุทิตาพลอยยินดี กับคนอื่นได้ดีไม่อิจฉาริษยาเขา และสุดท้ายหน้านี้น่าสนใจก็คือหน้าอุเบกขา อุเบกขาถ้าพวกเราวางเฉย ในอารมณ์เกี้ยวกราด เป็นการวางเฉยทุกอย่าง ต่อบุคคลต่อสถานที่ ต่อวัตถุเช่น เราเห็น กุฏิวิหารของเราสกปรก เราไม่ทำความสะอาดแล้วก็มาบอกตัวเองว่าบอกเขาว่า ตัวเองวางเฉยได้ อันนั้นไม่ใช่เรื่อง อันนั้นเป็นความขี้เกียจเป็นความสกปรก ของพวกคุณ ในอุเบกขาของพระพุทธเจ้าของเรา ให้วางเฉยในอารมณ์ อารมณ์ที่มีความโกรธ อารมณ์ที่มีความโลภ จะวางเฉยได้อย่างไร ก็ต้องมีแนวทางในการปฏิบัติ ก็คือสติ สมาธิปัญญา สติคือความระลึก ได้ว่าตัวเองกำลังโกรธอยู่ สติคือความระลึกว่าตัวเองกำลังโกรธอยู่ สมาธิคือความตั้งมั่น ในสติ ถ้าสติเตลิดเกิดปัญหาแน่ แต่ถ้ามีสมาธิควบคู่สติ ปัญญาอันเฉียบแหลมก็จะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ ออโตเมติก ว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่เกิดประโยชน์ส่วนที่ผลเท่าไหร่ เมื่อไปโกรธ และไม่วางเฉยในอารมณ์ ขอโอกาสอีกครั้งหนึ่ง ในความเป็นอยู่ ของมนุษย์ ในสังคมโลกของเรา มีอารมณ์เหล่านี้เป็นอาการ เมื่อคนได้ฝึกฝน ได้เห็นจิตที่แท้จริง ก็จะรู้ว่า กิเลสเหล่านี้มันไม่เคยตาย จากความรู้สึกของคน สิ่งที่พูดมาคือการปฏิบัติแล้ว การเห็นแล้ว การรู้สึกแล้ว สังเกตพวกคุณก็ได้ นักปฏิบัติทั้งหลาย ที่เปิดสำนัก บ้านนั้นบ้านนี้ สำนักปฏิบัตินั้นปฏิบัตินี้ คุณลองดูอารมณ์ของพวกคุณ ที่ไปกระทบกับวัตถุใดวัตถุหนึ่ง กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง กับคำพูดของคนก็ดี กับวัตถุสิ่งของก็ดี กับอากาศก็ดี กับอะไรก็ดี ที่มันไปกระทบกับผัสสะของคุณ แล้วคุณไร้สติ คุณว่าคุณประพฤติปฏิบัติมา มันตายซะที่ไหน มันไม่เคยตายจากใจ มันไม่เคยตายจากความรู้สึกของคน แต่สิ่งที่จะกำจัดมัน ก็คือสติ สมาธิ หรือปัญญาอันเฉียบแหลม ที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้ในมรรคมีองค์แปด ผู้จะเคลือบคลานไปหาสติสมาธิปัญญา ก็ต้องผ่านการประพฤติปฏิบัติ อันดีอันงามก็คือพรหมวิหารก่อน ต้องได้สิ่งที่เลอค่าก่อน เพื่อจะไปหาสิ่งที่เลอค่ากว่านั้น ดังนั้นวันนี้ทางช่องได้เปิดโอกาสการรับชม ขอให้พวกคุณกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้กับช่อง ที่จะเผยแพร่ธรรมะ ให้กับคนทั้งหลายได้รู้เรื่องของธรรมะ เพราะทุกคนยังไม่เข้าใจในธรรมะ ว่าธรรมะคืออะไร จะบอกให้คร่าวๆ เผื่อมีคนถามว่าธรรมะคืออะไรครับ ธรรมะคืออะไรจ๊ะ ธรรมะคือธรรมชาติที่มีอยู่ ตั้งอยู่ และก็ดับไป ธรรมะคือธรรมชาติที่มีอยู่ ตั้งอยู่ และก็ดับไป เช่น ภูเขาเหล่ากา เช่น ร่างกายของพวกเรา เช่นวัตถุสิ่งของต่างๆ เมื่อมันมีอยู่ มันเกิดขึ้น มันตั้งอยู่ และมันก็เสื่อมสลายไป ไร้ตัวตน ไร้อัตตา ก็คืออนัตตานั่นเอง วันนี้แสงธรรมทุ่งเศรษฐีคนทำดี Channel ได้เปิดโอกาสการรับชม ขอให้พวกเราทั้งหลายที่เป็นคนดี ขอคนดีให้มีความสุข ขอคนดีได้ปกครองบ้านเมือง ขอคนดีมีอำนาจ เพื่อจะปกครองคนไม่ดีไม่ให้มีอำนาจ ไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้ ขอพระบรมราโชวาทจงเข้มขลัง ขอความสำเร็จทั้งหลาย จงมีแก่ผู้ชมคลิปทั้งหลายด้วยเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ